ถ้าคุณเป็นคนชอบดื่มกาแฟตอนเช้า หรือว่าชอบดื่มกาแฟก่อนออกไปวิ่งนะครับ ต้องการหากาแฟที่ราคาไม่แพงมากระดับ 10 บาท แต่คุณภาพดีเนี่ย ลองฟังทางนี้ดูผมซื้อเจ้าเครื่องนี้มานะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ วันนี้จะไม่ได้เล่าถึงเรื่องรองเท้าวิ่งนะ วันนี้ผมซื้อเครื่องนี้มาก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับแต่ละคนนะครับที่ชอบดื่มกาแฟตอนเช้านะครับ หรือว่าชอบดื่มกาแฟก่อนออกไปวิ่งนะครับ ประหยัดมากนะครับสำหรับที่จะได้กาแฟระดับ Starbucks หรือว่ากาแฟรสชาติดีๆในระดับ 10 กว่าบาทนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างและใช้งานยังไงบ้างนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ซื้อพวกที่เป็นซองๆชงเอาง่ายๆนะครับ หรือซื้อเป็นกระป๋องนะครับ แต่พอได้เจอเจ้าเครื่องนี้เนี่ย พอคำนวณไปคำนวณมาผมเชื่อว่ามันทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น และได้ทานกาแฟดีๆ ทุกๆเช้านะครับผม เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยซื้อได้ที่ไหนบ้าง Lazada Shopee หรือ Central Online ต่างๆ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ เครื่องนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยในราคาประมาณ 2-3 พันจำไม่ได้แล้วใช้ point แลกได้ด้วยนะ ตอนนั้นไปซื้อที่เซ็นทรัลนะครับ ก็ใช้ point บัตรเครดิตแลกมานะครับ ตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ได้มารู้สึกคุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่าเราจะได้กินกาแฟรสชาติดีๆ แบบพวก Starbucks พวกนี้ ในราคาถูกมากนะครับคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันตกแก้วละแค่ 16 บาท กาแฟกลุ่มใหญ่ๆของเขาก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันก็คือกลุ่มกาแฟที่ไม่มีนมนะครับ ก็พวก Americano นะครับ แล้วก็จะมีกาแฟที่ใส่นมด้วยเนี่ย ก็เป็นพวกคาราเมลแมคคิอาโต้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าสำหรับผมสำหรับก่อนไปวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะกินแค่ตัว Americano หรือว่าเป็นกาแฟดำที่ไม่ได้ผสมนมนะครับคาราเมลแมคคิอาโต้ที่มีนมเนี่ยอาจจะไว้ทานระหว่างวันนะครับ เขาบอกว่าเป็นขนาดที่กระทัดรัดจริงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่มากเลยนะครับ มีจอ LED ที่อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นจอที่สามารถควบคุมทั้งอุณหภูมิ ทั้ง การทำความเข้มข้นของกาแฟได้นะครับ แล้วก็ควบคุมระดับน้ำได้เป็นแบบจอ LED นะครับผม มีแรงดันน้ำ 15 ออนซ์ เขาบอกว่าเทียบเท่ากับเครื่องทำกาแฟเครื่องใหญ่ๆนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องกี่ออนอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่ามันเป็นการทำระดับน้ำเท่ากับเครื่องชงกาแฟ เครื่องใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งเสียงเวลามันทำน้ำออกมาเนี่ยก็ได้ feel ของการทำกาแฟที่บ้านมากๆครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งลืมบอกว่า ตัวฐานรองของเขาเนี่ยครับที่เป็นฐานแบบแข็งแรงดีนะครับสามารถปรับระดับได้2ระดับนะสำหรับแบบ เวลาวางแบบแก้วเล็กๆอ่ะแก้วอยู่ไหนวะ แก้วช็อตเล็กอ้าวอยู่นี่ เวลาวางแก้วช็อตอันเนี้ยก็ปรับให้มันเล็กได้นะครับหรือว่าจะเป็นแก้วใหญ่แก้วมาตรฐานก็ ปรับระดับได้อยู่ข้างล่างนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าทำมาสำหรับแก้ว2ไซส์ทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะครับผม ก่อนอื่นก็เริ่มจากการใส่น้ำเข้าไปที่ตัวแท้งข้างหลังนะครับแท้งข้างหลังเป็นแท้งที่ถอดทำความสะอาดได้ผมมีน้ำอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะก็ใส่เผื่อไว้อ่ะใส่ไปหน่อยแล้วกันนะนี่ ใส่ไปเลยแล้วกันหมดขวดนี่นะครับ เราใส่น้ำเข้าไปนะครับวันนี้เราจะทำกาแฟอะไรดีล่ะกาแฟดำสำหรับคนไปวิ่งก่อนแล้วกันนะ Americano วิลันดาเลนนะครับตัวนี้จะเป็นกาแฟที่แบบไม่ใส่นมนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็แค่ใส่เข้าไปในช่องสล็อตของเขานะครับก็แค่นี้นะครับปึ๊บ แค่ใส่แคปซูลใส่เข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ปิดฝามันจะมีเสียงดัง เหมือนมีเข็มจิ้มตัวที่เป็น ด้านหน้าเขาที่เขาซีลไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ เลือกระดับน้ำนะเขาจะมีบอกเรื่องระดับน้ำอยู่ตรงที่กล่องนะครับว่ารสชาตินี้ใช้ระดับน้ำประมาณไหนซึ่งอันเนี้ยใช้ระดับน้ำเต็มเลยนะครับแล้วก็เลือกความร้อนของน้ำนะครับมี4ระดับนะร้อนมากก็คือสีแดงนะครับร้อนรองลงมาก็คือสีส้ม นะครับแล้วก็มีสีฟ้าด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะทานสีเหลืองนะครับทานง่ายนะชงปุ๊บก็ไม่ได้ร้อนมากอุ่นๆพอเลือกระดับความร้อนเสร็จนะครับก็สามารถกดได้เลยนะพอเราเอาแก้วลงมาลองแก้วลองตรงนี้นะครับ นี่นะ แค่นี้เองนะ แล้วก็กดเลย ง่ายมากๆนะครับกับกลิ่นที่ออกมาในบ้านเนี่ย มันจะ เหมือนเราอยู่ที่ร้าน Starbucks เลยนะ อีกรสชาติหนึ่งนะครับก็คือตัวคาราเมลแมคคิอาโต้นะครับกล่องนึงเนี่ยเขาก็จะให้มา2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของที่เป็นนมนะครับแคปซูลที่เป็นนมกับแคปซูลที่เป็นกาแฟนะครับ ก็จะให้มา2ส่วนด้วยกันก็คือจะให้นมอยู่6แคปซูลแล้วก็ให้กาแฟมา6แคปซูลนะครับแสดงว่ากล่องนึงเนี่ยสามารถทำคาราเมลแมคคิอาโต้ได้6แก้วนะครับถ้าคิดเป็นเงินที่เราไปจ่ายที่ Starbucks ก็คือประมาณ600ถึง700 บาทนะครับ แต่อันนี้ในราคากล่องละ 150 บาทนะครับ ถือว่าถูกมากกับการได้กินกาแฟคุณภาพหรือว่าคุณภาพเดียวกับที่ Starbucks ที่บ้านและโดยการที่เราทำเองนะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือการใส่แคปซูลกาแฟส่วนของกาแฟเข้าไปก่อนในเครื่องนะครับ และทำตามขั้นตอนปกติเลยนะครับใส่ตัวแคปซูลเข้าไปในเครื่องก่อนนะครับ เติมน้ำ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกระดับน้ำแต่อันเนี้ยถ้าเป็นแคปซูลของคาราเมลแมคเคโต้นะครับเขาบอกมาว่าให้เลือกระดับน้ำที่ระดับ 1 ขีดนะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวความเข้มข้นของกาแฟ มีปุ่มกดความเข้มข้นของกาแฟถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็เลือกให้ระดับเข้มข้นนะครับ กดเข้าไปนะครับ เลือกระดับความร้อนอย่างที่ผมบอกผมชอบเลือกระดับร้อนน้อยที่สุดนะครับ ก็คือสีเหลืองนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดการทำกาแฟทันทีนะครับ ตัวกาแฟก็จะออกมาในชั้นแรกนะครับ ส่วนของส่วนที่2นะครับก็คือการใส่แคปซูลที่เป็นแคปซูลนมลงไปนะครับ แคปซูลนมลงไปเขาบอกว่าให้เลือกระดับน้ำที่ระดับ5นะครับ5ขีดนะครับ เราก็ใส่แคปซูลใส่ปุ๊บเลือกระดับน้ำที่ 5 ขีดนะครับ แล้วก็เลือกความร้อนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กด ตัวการทำกาแฟขึ้นมา น้ำร้อนจะเข้าไปละลายนมที่อยู่ในแคปซูลนี้นะครับ ออกมาเป็นนมสดร้อน หอมเหมือนที่ Starbucks เลยนะครับ ได้กลิ่นคาราเมลแมคเคโต้เองที่บ้านนะครับ ก็แค่นั้นเป็นอันเสร็จ แต่ถ้าใครต้องการเพิ่มความหวานของคาราเมลแมคเคโต้แก้วนี้ก็คือการแค่ใส่ไซรัปหรือว่าใครมีคาราเมลที่เป็นไซรัปนะครับคาราเมลไซรัปก็สามารถทำ กาแฟของเราเองเป็นลวดลายเหมือนเราเป็นบาริสต้าที่บ้านได้เองเลยนะครับ ก็ถือว่าง่ายมากครับกับการทำคาราเมลแมคเคโต้เองที่บ้านนะครับผมโดยผ่านเจ้าเครื่องนี้ Dolce Gusto S Plus นะครับผม ประมาณนี้นะครับกับเจ้าเครื่องนี้นะครับเจ้า Dolce Gusto S Plus นะครับที่ผมซื้อมาเองนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังเผื่อใครอยากจะได้เครื่องกาแฟหรืออยากทำกาแฟง่ายๆ และประหยัดที่บ้านเองในช่วง work from home นะครับ ไม่ต้องออกไปซื้อนะครับ ราคาแค่ 10 กว่าบาทเองนะครับต่อแก้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ของเจ้าเครื่องนี้ไปกดดูนะครับ แล้วแต่โปรของแต่ละที่นะครับ ไม่ว่า Lazada Shopee Central Online อะไรลองไปดูเองนะครับว่า ราคาตรงไหนที่ชอบที่สุดนะครับ ตามลิงก์ที่ฝากไว้ด้านล่างนะครับผม มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีว่าคุณดื่มกาแฟก่อนออกไปวิ่งหรือเปล่านะครับ คนที่ร่วมตอบคำถามในคลิปนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้รับกล่องรองเท้าจาก Keep In Box ไปนะครับ สามารถตอบได้ว่าคุณดื่มกาแฟก่อนออกไปวิ่งหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชิ
สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมเล่าให้ฟังถึง Skechers GOrun Laser XS น้องอย่าจับ อย่าจับ
บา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 
ใช่ใช่แล้วอันนี้ไอรีอยู่นี่ไง คลิปที่พูดถึง Laser XS กับตัว ASICS Magic Speed นะครับ รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะครับ อยู่ตามหน้าจอนะครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะขึ้นให้อยู่บนหน้าจอนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาสปินกันเลยนะครับมาอันนี้กดไหมคะ กดนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคเราจะเปิดเสียงก่อนเลยนี่กดนะคะ1 2 3ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่
เอาเลย
ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่ได้นะ คุณเลดเวลส์นะครับน่าจะคุณโจ๊กยินดีด้วยนะครับตบมือครับตบมือค่ะ เย้พี่โจ๊กได้สักที โอเคยังไงคุณเรดเวลหรือคุณโจ๊กนะผมน่าจะใช่คุณโจ๊กนะครับยังไง ส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมาทางแฟนเพจ Facebook ของ tonixtv นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคุณเรดเวลนะครับตอบว่าอะไรนะครับ โอเค คำถามของคลิปนี้นะครับผม ถามว่าชอบ Laser XS หรือว่า Magic Speed มากกว่ากันนะครับ ทางคุณ Red Well ตอบว่าชอบ Magic Speed ชอบแน่นๆ นุ่มนิดๆครับ โอเค
ป๊าป๊า
โอเค โอเค โชว์ Let It Go อยู่นะคะ นี่ทุกคนดู Let It Go นะคะ โอเคค่ะอาจารย์จ้าจ้าโอเค ติดกิฟอะไรเต็มหัวก็ไม่รู้ โอเค ก็ ตกลงคุณ Red Well ตอบว่าชอบ ASICS Magic Speed มากกว่านะครับ ถ้าใครได้ลองใช้ดูเนี่ย ASICS Magic Speed ก็จะเป็นความนุ่มแน่นนะครับ ก็แล้วก็ตัว ASICS ไม่ใช่ตัว Skechers GOrun Laser XS ก็จะมีความนุ่มมากกว่านิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ขอบคุณมากมากนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามา ยังไงไปเลยไอ้นี่ไปแล้วไปแล้วค่ะ อย่างนั้นทุกคนดูคลิปที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้นะครับ ที่ผมทำไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะครับว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าอันนี้ไปแล้ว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 ค่ะไปยังอ่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย